มาครับ วันนี้มาอยู่กับ Racing Master นะครับ ก็ รถคันนี้นะ กว่าผมจะไปเก็บมาได้นะ สำหรับ Vantage ปี 64 อ่ะ 64 วะ DB นะครับ ก็ status เป็นแบบนี้เลย น่าสนใจตรง เลี้ยวนะ อันดับ 1 เลยเนาะ อันดับ 2 นี่ก็เร่งความเร็วนะครับ อันดับ 3 อ่ะ เดี๋ยวนะ 1 2 อันดับ เฮ้ย เดี๋ยวอันดับ 2 เป็นดิฟมุมแคบดิ อุ้ย แต่ว่าน่าสนใจตรงอันดับ 2 ที่เป็นเร่งความเร็วเลยเหรอวะ โอ้ เว้ยเร่งความเร็วเยอะมากเลยนะ ก็ จุดเด่นคันนี้นะครับ เลี้ยวกับดิฟ แล้วก็อัตรา การเร่งความเร็วประมาณนั้น ส่วนสูตรจูนผมไม่รู้นะ เพราะว่าผมอาจจะใช้เป็น นี่นะครับ 3 2 อ่ะ สลับกันนะ ลองมาลง 1,500 ไปพันแบบ 1,600 1,700 ดู ผมว่าน่าจะไหวนะ 1,700 เนี่ย น่าจะหรือเปล่า ดูทรงแล้วมันถ้าแบบเอามาขึ้นสัก 1,600 นี่ผมว่าน่าจะได้แน่นอนนะ ส่วนเรื่องเลี้ยวผมว่าผมอยากให้มันเลี้ยว คือมันอาจจะหน้าเร็วนิดนึงนะ ที่ผมเล่นนะ แต่ผมไม่ค่อยชอบหน้าเร็วเลย มี BM ด้วยนะครับ โอเค มาดูว่า น่าจะไหวนะมั้ง มาเก็บแต้มครับ เก็บ quest ไปเลย ปึ๊บ ต้องค่อยๆเลี้ยวนะครับ แต่ว่าผมว่าขับ ผมชอบกว่า S15 นะ S15 นี่หน้าอย่างสาย เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห คิดเกินไป นะครับแหมตาแรกครับ ผมวอร์มสักนิดนึง เดี๋ยว เข้าที่ครับ พูดนำห่างอยู่ครับ มีประสิทธิภาพรถค่อนข้างดีเลยเรามาดูไฟท้ายกันดีกว่าครับโอ้โหนิดเดียว โอ้ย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  มันค่อนข้างเร็วอ่ะ มันเลี้ยวดีเกินไปครับ ไม่รู้นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใครที่กดหักเลี้ยวแบบสุดๆนี่ต้องระวังนะครับ ใช้ได้บางกรณีนะ อย่างตอนแรกที่ผมหักก็คือแบบโอ้โห เข้ากำแพงเลย เฮ้ย สวยงามครับ สวยงามจริงๆ แต่ว่าจะเพิ่ม ECU มันยากหน่อยนะ679เกือบ680มันต้องปรับยางปะ ก็เห็นเขาใช้กันแบบนี้นะ อาจจะไม่ผมไม่ค่อยชอบตอนแบบ เลี้ยวอ่ะ ผมว่าเลี้ยวมันแบบสัก เอาไป ไม่ถึง10อ่ะ ผมว่าน่าจะโอเคกว่านี้นะสำหรับผมนะ ไปเพิ่มค่าอื่นแทนนะครับ 1,600แหละ นี่มันกลางสายฝนเลยวะ เฮ้ยแต่กลางสายฝนอาจจะดีก็ได้นะ ไปครับ เฮ้ย โอ้อีโวอย่างเร็ว เฮ้ยแย่แล้ว เสียหลักไปนิดนึงไม่นิดแล้วครับ แต่ว่ารถเรายังใช้ได้อยู่ครับ ผมชอบ ถ้าเป็นรถแบบ ไอนี้นะ ชอบด่านที่แบบมีฝนนะ ง่ายดี ถ้าไม่มีฝนนี่แม่ง เวลาเลี้ยวนี่ไม่ค่อยมั่นใจครับ สวยงาม เฮ้ย ดิฟมุมกว้างครับ มุมกว้างครับโอ้เอาไปนิดนึงครับ นิดนึงนิดนึง ไปหม่งเข้าสักทีนึงเอาแต่ยังขับเร็วอยู่ ยังเร็วอยู่ได้ไง ของดีว่ะ การันตี 1,700 แน่นอนครับคันนี้ ได้นะสบายเลย ฝนตกอันนี้เป็นด่านแบบ ทางตรงค่อนข้างเยอะนะครับมีดิฟมุมกว้างเนี่ยหลักๆนี่ มีตรงแบบ ตรงเยอะๆแล้วก็ดิฟมุมกว้างนะ แล้วก็มีทรายให้ลงเล่นด้วยนะครับ มี AE ด้วยว่ะ คาเมโร่ เฮ้ย ลูกเอาลูก ลูกเอาลูก อุ้ย เอาครับตูดไปแต่ โค้งนี้ โอ้แย่แล้ว ขอแล้วกัน จอดให้ผมหน่อยครับโค้งนี้ เฮ้ย โอ้โห AE 2 คันเฮ้ย ผมก็มีหัวใจเหมือนกัน โอ้ยแล้วโค้งนี้ผมขอนี่ไง สวยงาม ปึ๊บ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหพลาดนิดเดียวโอ้โหแต่ว่าลื่นทรายไปครับ ผมนี่รีบเลี้ยวไปหน่อย รีบกดดิฟไปหน่อย เกือบโดนแล้วไง เกือบโดนแล้วครับ แต่ยังขึ้นได้อยู่ โอ้โหเกือบไปแล้วนะ เฮ้ยทำไม อ๋อ688เลยเหรอ ทำไมมัน679เองวะ ผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ย30แล้วว่ะ มาครับ คือจริงๆแล้วก็ อันนี้นะไปจัดกันได้ใน part ก็คุ้มอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าใครไม่จัดก็ไม่เป็นไรนะ ถือว่า เล่นคันอื่นเอาก็ได้ครับ แต่อัพได้นะ แนะนำอัพเต็มก็ได้ครับ เอาไว้เล่นเนาะ แรงอยู่เหมือนกันครับสำหรับ แต่ผมไม่ค่อยชอบเลี้ยว ติดอยู่นิดเดียวนะ ซิลเวียว่ะ S15 ครับ มาดูว่าอันนี้น่าจะเป็นด่านสุดท้ายนะ ด่านนี้ด้วยนะครับ เฮ้ย มีหมูกระทะอยู่บน Evo ครับ โหรถตึงงั้น Z4 ก็มีครับ เดี๋ยว แย่แล้ว ไอ้นี่เกินไปนะ เอาละครับ นำหน้าได้แล้วครับ ไม่รู้ว่าจะ โดนดูดแล้วแซงไปหรือเปล่าครับ ด้วย104เฮ้ย พลาดนิดหน่อยครับ เอาว่ะ โอ้ยหน้าเร็วนะโอ้ย เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ระวังนะครับขับไปอยู่ดีๆนี่ กดเลี้ยวไปเลี้ยวมานี่บางทีหมุนเลยนะ เฮ้ยโอ้โหแม่งไปโหม่งทีนึง เดี๋ยว ตรงนี้ยังไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ ออกโค้งแล้วตรงยาวนะ นี่ เฮ้ยมียัง ครับ ยังไม่มีใครตามเรามาอีกเหรอ และเราออกโค้งแล้วครับ และยิงยาว เรียบร้อยครับที่หนึ่ง มันสบายอยู่แล้วนะ 1,600 1,700 เผลอๆไปได้ยัน 1,800 ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ดูทรงแล้วนี่ ได้ไหมวะ ได้ไหมไม่ได้ดูครับไม่ได้ดูสถิติที่เขาขับกันนะลองขับดูก็ เหมือนกับว่า 1,700 สบายครับ 1,700 นี่สบายแน่นอน สำหรับDB นะครับ เรียกง่ายๆดีกว่าเนาะ เป็น ใครที่ เติม part แล้วก็ ยังลังเลนะครับสำหรับคันนี้ก็อัพเต็มไปได้เลย อัพเต็มได้แน่นอนถ้าไม่มีรถจะเล่นนะ อย่างผมนี่ก็ รถน้อยนะถึงจะเป็นรถทองก็จริงครับแต่อะไรแม่งหายากเกิน แต่ว่าผมว่ามันคุ้มครับสำหรับ คันนั้นนะ อัพไปได้เลยคุ้มครับคุ้มมาก คุ้มจะจัด โอเคครับวันนี้ก็ไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ